สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BookerPod อีกครั้งแล้วนะคะ ในตอนที่แล้วๆมานะคะ เราได้พูดถึงดวงมาตรฐานในแบบต่างๆ เช่นดวงราชาโชคที่หลายท่านเนี่ยให้ความสนใจกันอย่างมากนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางท่านที่ยังไม่เข้าใจการหาลัคนาและดาวพื้นดวงชะตาของท่าน เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับดวงมาตรฐานที่กล่าวมาแล้ว ในซีรีส์ของดาวมาตรฐานและความหมายทางโหราศาสตร์ ที่ได้ทำในเรื่องของดวงเกษตร ดวงประ ดวงมหาจักร ดวงนิจ ดวงอุด และก็ดวงราชาโชคนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราจึงจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของราศีจักร และก็ตัวอย่างลัคนาและดาวพื้นดวงเกิดเพื่อการทำความเข้าใจกันค่ะ แต่ต้องออกตัวก่อนเลยนะคะว่าแอดเนี่ยไม่ใช่นักโหราศาสตร์หรือว่าหมอดูอะไรทั้งนั้นนะคะ เพียงแต่มีความสนใจในเรื่องนี้ค่ะ จึงได้ทำการศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เก็บมาเล่าให้เพื่อนๆที่สนใจฟังเท่านั้นค่ะ โดยข้อมูลนะคะจะอ้างอิงจากตำราของท่านอาจารย์เทพสาริกบุตรอีกเช่นเคยค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำความเข้าใจในเรื่องของจักรราศีกันก่อนเลยนะคะ การเริ่มศึกษาวิชาโหราศาสตร์นั้นนะคะจำเป็นที่จะต้องเข้าใจถึงวิถีทางโคจรประจำแห่งดวงอาทิตย์ อันเป็นประธานแก่หมู่ดาวทั้งหลายในสุริยะจักรวาลนี้นะคะ โดยจะต้องเข้าใจให้ชัดเจนถึงวิถีหรือทางโคจรนี้นะคะ ซึ่งเรียกว่าจักรราศีนะคะ โหราศาสตร์เนี่ยได้กำหนดแบ่งจักรราศีออกเป็นส่วนๆนะคะ รวมเป็น 12 ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะกำหนดให้เท่ากับ 30 องศานะคะ เมื่อแบ่งออกเป็น 12 ส่วนรวมกันจึงเท่ากับ 360 องศาค่ะ จักรราศีที่แบ่งออกเป็น 12 ส่วนนี้นะคะ จะเรียกส่วนหนึ่งๆนั้นเนี่ยว่าราศีนะคะ แล้วก็มีชื่อเรียกประจำทุกราศีนะคะ โดยเรียกชื่อตามกลุ่มรูปดาวที่ประจำอยู่ในแต่ละราศีนั้นนะคะ แล้วก็มีเลขประจำราศีนะคะ โดยที่เริ่มต้นที่เลข0นะคะ ก็คือราศีเมษนะคะ 1 คือพฤษภนะคะ 2 คือเมถุน 3 คือกรกฎ 4 คือสิงห์ 5 คือกัน 6 คือตุล 7 คือพิจิก 8 คือธนู 9 คือมังกร 10 คือกุม และก็ 11 คือมีนนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรไปรอบราศีนะคะ ย่อมผ่านกลุ่มดาวทั้ง 12 ราศีนะคะ โดยอาทิตย์เนี่ยจะโคจรผ่านราศีละ1เดือน จนครบรอบจักรราศีเป็นเวลา1ปี หรือว่า 365 วันนะคะ ซึ่งการโคจรของอาทิตย์เนี่ยจะมีวันและก็เวลาไม่เท่ากันเสมอไปในทุกราศีค่ะ บางราศีก็มากนะคะ บางราศีก็น้อยค่ะ เพราะอาทิตย์เนี่ยเดินโค้งออกไปบ้างนะคะ ปัดเข้าหาธรณีบ้าง ระยะเวลาโคจรของอาทิตย์ที่ผ่านไปตามจักรราศีนี้นะคะ จะเรียกว่าสุริยคติกาลค่ะ และเมื่อได้มีการแบ่งจักรราศีออกเป็น 12 ราศีแล้วนะคะ จึงมีการบรรจุเอาดาวเคราะห์ที่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าทั้ง 7 ดวงเนี่ยเข้าครอบครองประจำราศีอยู่ในทั้ง 12 ราศีนะคะ ราศีละ 1 ดาวเคราะห์ด้วยกันค่ะ เรียกดาวเคราะห์ที่เข้าประจำในราศีทั้ง 12 นี้เนี่ยว่าเกษตรนะคะ คือดาวอังคารหรือตัวแทนเลข3เนี่ยนะคะ จะเป็นเกษตรประจำราศีเมษและก็ราศีพิจิกค่ะ ส่วนดาวศุกร์นะคะ หรือตัวแทนเลข6นะคะ จะเป็นเกษตรประจำราศีพฤษภและก็ราศีตุลค่ะ ดาวพุธหรือตัวแทนเลข4นะคะ เป็นเกษตรประจำราศีเมถุนแล้วก็ราศีกันค่ะ ดาวจันทร์หรือตัวแทนเลข2นะคะ จะเป็นเกษตรประจำราศีกรกฎค่ะ ดาวอาทิตย์หรือตัวแทนเลข1นะคะ จะเป็นเกษตรประจำราศีสิงห์ค่ะ ดาวพฤหัสบดีหรือตัวแทนเลข5นะคะ จะเป็นเกษตรประจำราศีธนูแล้วก็ราศีมีนค่ะ ดาวเสาร์หรือตัวแทนเลข7นะคะ จะเป็นเกษตรประจำราศีมังกรและก็กุมค่ะ และก็สำหรับราหูหรือว่าตัวแทนเลข8นะคะ อนุโลมให้เข้าร่วมเป็นเกษตร เช่นเดียวกับดาวเสาร์ในราศีกุมค่ะ โดยการกำหนดดาวเคราะห์ให้เข้าเป็นเกษตรประจำทั้ง 12 ราศีนี้นะคะ ท่านจะกำหนดจากระยะการโคจรของดาวเคราะห์ที่ใกล้โลกที่สุด เรียงไปตามลำดับจนถึงไกลโลกที่สุดทั้ง 7 ดวงค่ะ ในบรรดาดาวเคราะห์ทั้ง 7 ดวงเนี่ยเข้าครองเป็นเกษตรนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีเพียงดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์เท่านั้นที่เข้าครองเป็นเกษตรเพียงราศีเดียวนะคะ ก็คือจันทร์เนี่ยเข้าครองราศีกรกฎแล้วก็อาทิตย์เนี่ยเข้าครองราศีสิงห์นะคะ เนื่องจากว่าดาวทั้งสองเนี่ยมีวิถีการโคจรเป็นปกตินะคะ ไม่มีการถอยหลังเดินล้ำหน้าหรือช้าอยู่กับที่นะคะ แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยต่างก็มีการโคจรที่วิปริตทั้งนั้นค่ะ จึงจัดที่เข้าครองเป็นเกษตร2ราศีนะคะ ราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่มีกลุ่มดาวฤกษ์อยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มดาวมาฆนักษัตริย์ค่ะ ซึ่งเมื่ออาทิตย์โคจรผ่านกลุ่มดาวฤกษ์นี้เมื่อไหร่นะคะ อาทิตย์จะมีรัศมีสดใสที่สุดค่ะ ฉะนั้นเนี่ยท่านโบราณอาจารย์จึงได้จัดให้ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรประจำราศีนี้นะคะ โดยที่สมมุติให้เป็นราศีที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเริ่มไขแสงออกจากเหลี่ยมเขาพระสุเมรุค่ะ เมื่ออาทิตย์โคจรจากราศีสิงห์เป็นต้นมานะคะ ราศีกรกฎเนี่ยก็เริ่มมืดลง เป็นลำดับค่ะ ฉะนั้นเนี่ยจึงจัดให้ดาวจันทร์อันเป็นดาวเจ้าการในเวลากลางคืนเนี่ยครองเป็นเกษตรราศีกรกฎค่ะ โดยดาวทั้ง 7 ดวงนะคะ สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ อันโหราจารย์เนี่ยท่านนำมาใช้พยากรณ์ความเป็นไปของวิถีชีวิตมนุษย์นะคะ ตลอดจนความเป็นไปของธรรมชาติดินฟ้าอากาศ มีระยะไกลโลกที่สุดจนถึงใกล้โลกที่สุดตามโศลกดังนี้นะคะ เสารีคือ 7 ครูคือ 5 ภุมมะคือ 3 สุริชะคือ 1 สุระคือ 6 พุทธะคือ 4 จันเทาคือ 2 นอกจากอาทิตย์กับจันทร์แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามีพุธ ศุกร์ อังคาร พฤหัสบดี เสาร์ ซึ่งอยู่ใกล้โลก เรียงขึ้นไปจนถึงไกลโลกตามลำดับดังนี้นะคะ เมื่อจะจับเข้าครองเป็นเกษตรก็นำพุธเป็นเกษตรราศีกัน ศุกร์เป็นเกษตรราศีตุล อังคารเป็นเกษตรราศีพิจิก พฤหัสบดีเกษตรราศีธนู เสาร์เกษตรราศีมังกร เป็นอันครบเกษตรทั้ง 6 ราศีในภาคกลางวันค่ะ จากนั้นก็เรียงดาวเกษตรโดยการถอยหลังกลับนะคะ คือเอาเสาร์เป็นเกษตรเริ่มแรกในภาคกลางคืน คือเสาร์เกษตรราศีกุม พฤหัสบดีเกษตรราศีมีน อังคารเกษตรราศีเมษ ศุกร์เกษตรราศีพฤษภ พุธเกษตรราศีเมถุน จันทร์เกษตรราศีกรกฎ ครบเกษตร 6 ราศีในภาคกลางคืนค่ะ ต่อมาก็คือเรื่องของตำแหน่งภพในดวงชะตานะคะ ซึ่งได้เคยกล่าวเอาไว้ในตอนของภพเรือนชะตาไปแล้ว ซึ่งสามารถกลับไปฟังได้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องหาลัคนาซึ่งเป็นจุดหลักสำคัญที่เอาไว้ใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตาก่อนนะคะ ซึ่งท่านสามารถหาได้โดยการกรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดสถานที่เกิดในเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือต่างๆนะคะ ดังที่แอดเนี่ยได้แนะนำไว้ใน description นะคะ เพื่อทำการผูกดวงชะตาค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ราศีจักรซึ่งมีดาวพื้นดวงเกิดออกมานะคะ โดยมักจะมีตัวย่อเนี่ยเป็นลอลิงอยู่ในราศีนั้นๆ เพื่อบอกว่าลัคนาเราเนี่ยคือลัคนาราศีอะไรนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจึงใช้เป็นจุดที่สร้างภพในดวงชะตาของเราค่ะ คือลัคนาอยู่ที่ราศีใดนะคะ ราศีนั้นเนี่ยจะเป็นภพตนุนะคะ แล้วราศีถัดไปทางซ้ายก็คือภพกดุมภะ เรียงต่อกันไปแบบทวนเข็มนาฬิกาจนถึงภพวินาศนะคะ ตามรูปที่แนบมาให้ดูเลยนะคะ แล้วก็จะวนมาติดทางขวาของภพตนุค่ะ เช่นตัวอย่างของลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นดวงโลก จะกำหนดให้ราศีเมษเป็นภพตนุนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างนะคะก็คือลัคนากรกฎนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อลัคนาต่างกันเนี่ยภพก็จะเลื่อนไปตามลัคนานั่นเองค่ะ ตามหลักการที่กล่าวเอาไว้แล้วนะคะ ส่วนตำแหน่งราศีกับตำแหน่งดาวเกษตร ซึ่งกลายเป็นเจ้าเรือนภพต่างๆเนี่ยจะเหมือนกันทุกลัคนานะคะ เพียงแต่จะเปลี่ยนตำแหน่งของภพไปตามราศีไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ความหมายของดาวที่สถิตในแต่ละภพเนี่ยก็เลยจะแตกต่างกันไปด้วยค่ะ โดยการพิจารณาการพยากรณ์ดวงชะตา โดยวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะคะ ตำแหน่งของดาวเคราะห์เกษตรประจำราศีต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ คือภายในดวงชะตาทั้ง 12 ภพเนี่ยเมื่อไปตรงกับราศีอะไรเข้านะคะ เราเนี่ยจะจับความสำคัญของการพยากรณ์ได้จากดาวเคราะห์ที่ประจำอยู่ในภพนั้นได้ประการหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ ดาวเคราะห์เกษตรประจำราศีที่ตรงกับภพนั้นเนี่ยไปปรากฏในราศีตามดวงชะตาได้ตำแหน่งดีชั่วอย่างไร มีความสัมพันธ์เป็นโยคในด้านดีชั่วกับดาวเคราะห์อื่นอย่างไรเนี่ย ก็จะจับความสำคัญประการนี้เนี่ยขึ้นพยากรณ์ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ดวงชะตาของคนราศีกรกฎ ซึ่งผูกดวงหาลัคนา แล้วก็มีดาวพื้นดวงเกิดดังนี้นะคะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่านี่เป็นการสมมุติเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่การเอาดวงชะตาของคนจริงๆมาพูดนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตำแหน่งที่ได้นะคะมีดังนี้ค่ะ พฤหัสเป็นราชาโชคในราศีเมษนะคะ โดยที่พฤหัสในลัคนากรกฎเนี่ยจะเป็นเจ้าเรือนศุภะแล้วก็เจ้าเรือนอรินะคะ ศุกร์เป็นเกษตรในราศีพฤษภ โดยศุกร์ในลัคนากรกฎจะเป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เจ้าเรือนพันธุนะคะ อาทิตย์เป็นมหาจักรในราศีกรกฎ เรือนตนเองนะคะ โดยอาทิตย์ในลัคนากรกฎเนี่ยจะเป็นเจ้าเรือนกดุมภะนะคะ เสาร์เป็นอุดในราศีตุลนะคะ โดยเสาร์ในลัคนากรกฎเนี่ยจะเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ อังคารเป็นอุดในราศีมังกร โดยอังคารในลัคนากรกฎจะเป็นเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนปุตตะค่ะ พุธเป็นประในราศีธนูนะคะ โดยพุธในลัคนากรกฎจะเป็นเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสหัชชะค่ะ จันทร์เป็นนิจในราศีพิจิกนะคะ โดยจันทร์ในลัคนากรกฎนะคะ จะเป็นเจ้าเรือนตนุลักษ์ค่ะ ส่วนราหูนะคะจะเป็นราชาโชคในราศีตุลค่ะ โดยราหูในลัคนากรกฎเนี่ยจะเป็นเจ้าเรือนมรณะค่ะ ซึ่งตำแหน่งและก็ความหมายของดาวพื้นดวงเกิดในดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ โดยสามารถเอาดวงของเราที่ได้เนี่ยมาเทียบกับตำแหน่งดวงมาตรฐานตามที่เคยลงใน EP ก่อนๆได้นะคะ โดยสามารถย้อนไปฟังได้เลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของราศีจักรและก็การหาลัคนา ซึ่งเป็นพื้นฐานในการอ่านดวงกำเนิดของเราเทียบกับดวงมาตรฐานแบบต่างๆ ที่เคยได้ทำไปแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอกันอีกนะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ยก็ขอให้ติดตามกันต่อไปค่ะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะยังให้สาระแล้วก็บันเทิงกับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ